We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมกันนิวชพัฒน์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมโอเค ก็วันนี้นะครับเกม One Piece Bounty Rush ก็ได้มีการอัพตัวละครใหม่เข้ามาเป็นตัวละคร Baby 5 นะครับผมค่อนข้างน่าสนใจเลยครับผมโอเค แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา Baby 5 กันนะครับผมด้วย 122 เพชรนะครับ ซึ่งผม ยังไม่ได้หายังไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ ผม login มาผมก็ได้เท่านี้เลยนะครับผมโอเค ก็คือไม่ได้การันตีครับ แต่ว่าเราจะหลุด rate เอานะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะไปดูคลิปครับผม ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเราขออนุญาตไปดู detail ของ Baby Five ซะก่อนนะครับผมแต่ โอเค อันนี้มันสอนเราเล่นนะฮะไม่เป็นไรช่างมัน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดู Baby Five กันเลย ไหนวะ มาเป็นตัวสายเขียวอีกแล้วนะครับผม ซึ่งโอ้โหสายเขียวนี่แม่งโคตร ตอนนี้ meta มันเป็นสีแดงนะครับผม แต่นี่มันจะทำออกมาเป็นสีน้ำเงินนะ มันทำออกมาเป็นสีเขียวนะครับผม โล่เขียวนะครับผม โอเค ค่าพลัง boost 3อยู่ที่ 1928 ก็ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเน้นอึดมากกว่าโหโคตรเท่เลยวะดูดิ เออ ดูดิ ก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับ FC ของดอฟฟี่หนุ่มนะครับ ซึ่งผมก็รออยู่นะ ใกล้จะมาเต็มที่แล้วนะครับ skill หนึ่งของเขา Missile นะครับผม รู้สึกว่าเขาจะแปลงร่างเป็นลูกกระสุนปรมาณู missile แล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ตกลงมาระเบิดใส่หัวศัตรูน่าจะประมาณนี้ ส่วน skill นี้เป็น skill charge ครับผม ถ้าอยากมีเรื่องเดี๋ยวจะช่วยสนองให้ โอเคก็ ค่อนข้างเท่เลยครับผมสำหรับตัวนี้นะ โอเคนี่ครับผม ซึ่งตู้ของตัวละคร Baby Five นั้นอยู่แค่ 7 วันเองนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีเดโรซ่าชุดที่ 2 มาใหม่นะครับผม ซึ่งกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ตาม spoil เนี่ยมันจะมี Baby Five มีชูก้า มีซินยอพิงค์แล้วก็ดอฟฟี่หนุ่ม1ใน 3 ตัวที่เหลือเนี่ยมันต้องมาเป็น step 2 step 3 แล้วก็อาจจะมาเป็น legend หรือว่าจะจบภายใน step 2 3 นี้เลยก็ไม่รู้ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามให้ผมด้วย คลิปนี้ผมขอ 12 ไลค์พอครับผมตามจำนวนเพชรนะครับ 122 ผม ปัดลงนะครับผมให้เหลือ 120 ก็สรุปว่าเราเสียไปหมด 120 ก็ผมขอ 12 ไลค์พอนะครับผมโอเค แค่ 12 ไลค์พอนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม <coughs> เราขอสุ่มกาชาฟรีไปก่อนนะครับผม อันนี้ไม่น่าจะได้อะไรนะ โอเค ผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว skip ไปโป้งเกลือครับผม มา ผมจะพยายามไม่พูดคำว่าขี้เกลือนะเพราะว่าผมเนี่ยไปย้อนดูคลิปที่ผมสุ่มกาชาผมพูดขี้เกลือเนี่ยผมอยากจะต่อยปากตัวเองมากคือผมคิดในใจว่ามึงจะพูดทำเหี้ยอะไรวะขี้เกลือเนี่ยโคตรดูถูกเลยว่ะ นะครับผมโอเค นี่ครับผมมาอยู่แค่6วันนะครับผม step มี5 step เหมือนเดิมครับค่อนข้างโหดเลยครับผมเอาตัว EX มาแล้วพอเพชรหมดแม่งก็เอาตัวธรรมดามาครับผม ก็รวมๆแล้วใช้ทั้งหมด222 เอ้ย220เพชรนะครับผมเพื่อที่จะการันตีครบ5 step นะครับ rate การออกของ Baby Five นะครับผม ก็ยังคงเป็นน่าจะ 1% เหมือนเดิมมั้ง นี่ครับผม Baby Five สาวใช้ควบตำแหน่งนักฆ่า 1% นะครับผมโอเค ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมสำหรับ rate นะครับ rate 1% เหมือนเดิมแหละโอเค เดี๋ยวดู step ว่าการันตีตอน step ที่5แน่นอน เราขอหลุด rate โอเคไปดูกันเลย เราขอแบบ Baby Five โผล่มาตัวหนึ่งก็พอใจแล้วผมจะได้รีวิวโอเคครับมีกล่องแดงแบบนี้ครับผมสวย หันขึ้นมาธงแดงนะครับผม หันไป27กรุ๊ปนะครับผมกรุ๊ป27นะครับมีลุ้นนะครับผม แล้วก็ผูสีทองมีลุ้นตัวละครสีดาวสีดาวมาแน่นอนแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็น Baby Five มาหรือเปล่าถ้ามานี่คือกรีดบ้านแตก ตัวแรกเปิดมาเป็นสายวิ่งครับผมไม่เอา โอเคพวกนี้เราก็ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม อันไหนที่เป็นสายโล่เนี่ยเราจะไม่ข้ามนะครับเพราะว่าเราจะแบบรอลุ้นนะครับผมแต่พวกเนี้ยเนี่ยสายโล่มาเป็นตัวละครโอเคช่างมัน สายโล่ขี้เกลือมาโอเคโอ้ยไม่พูดต่อยปากตัวเองดีกว่า อุ้ยสายหมัดเป็นตัวอะไรโอ้โหแม่งเอ้ยโดนแกงอีกแล้ว <laughs> ตอนสุ่ม EX ก็ได้ตัวเนี้ยน่าจะไม่มี skip เลยดีกว่าโอเคครับเกลืออีกแล้วครับผมโอเค step แรกเกลือนะครับผม เกลือแล้วเกลือแล้วไปดู step ที่2กันเลยครับผม step ที่2เราขอแบบตัวดีๆมาหน่อยลูฟี่ไม่เปิดตี้ครับผม หันมาเป็นกล้องดำนะครับผมโอเคมีลุ้นสีดาวอีกแล้วธงดำนะครับผมจบแล้วบอดเลย หันไป กรุ๊ป32ครับผม โอเค โอ้โหผู้ดำครับผมน่าจะเกลือบอดโอเคเกลือครับผม โอ้โหนี่ขนาดผมสุ่ม เฮ้ยทำไมช่วงนี้ผมสุ่มกาชาเกมนี้ไม่ค่อยได้ตัวละครใหม่หรือว่าตัวละครดีๆเลยวะ ผมได้แต่ตัวละครสีดาวเก่าๆกากๆนะครับผม เนี่ยตั้งแต่ผมสุ่ม EX แล้ว ก่อนตู้ EX อีกนะครับผมและอันนี้มาตู้ธรรมดาขอดีๆหน่อยโอ้โหกล่องดำนะครับผม เมื่อก่อนบันไดก็ให้ตัวละครดีๆกับผมนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้ผมแล้วอะทำไมวะโอเคกรุ๊ป32ครับผมผมขอแค่ภูทองเนี่ยคือมาแล้ว1ตัว ภูแดงนะครับผม รอลุ้นรอลุ้น ไม่น่ามาว่ะทุกคน ไม่น่ามานะครับผมโอเคช่างมัน ผมอยากได้มาลองทดลอง skill อยากจะมารีวิวให้เห็นกันเฉยๆนะว่า skill มันเป็นยังไง โอ้โห สายวิ่งทาฟาก้าครับผมใช้ได้ใช้ได้ ขอหน่อยขอหน่อย ไม่มาจริงๆอ่ะทุกคน เอ้าคาวามัตสึมาไงวะ โอ้โห แม่งเครื่องกูร้องอึกเลย โอ้ สรุปว่าคลิปนี้นะครับผมก็เกลือไปนะครับผม โอเค คาวามัตสึเนี่ยก็พอได้นะครับผม รอก็เล่นได้ดีเลยครับผมเอาไว้ช็อตนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม โอเค คลิปนี้เกลือนะครับผม เราไม่ได้เป็น เบบี้ไฟเดี๋ยวผมก็จะรีไปเรื่อยๆครับผม ถ้าผมได้เมื่อไหร่นะครับผมจะรีบมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมไปแล้วครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ